ผมเชื่อว่านี่คือการ จับได้ คาหนัง คาท่อเลยนะไม่ใช่ไม่ไม่คาหนังคาเขาเพราะฉะนั้นผมไม่ห่วงครับไปดำเนินคดีกับผมได้เลย
ภายในสิบห้าวันนี้นะฮะ ผมขอให้ท่านเอาออกให้หมด นะครับด้วยเหตุผลว่าฟ้าฝนมันก็เบาไปแล้วล่ะนะครับเอาออกให้หมดนะ ถ้าสิบห้าวันท่านไม่เอาออกผมจะขอให้ หน่วยราชการ นะครับไม่ขอเอ่ยชื่อไปเอาออก
ไม่เป็นไรท่านอยากทำอะไรก็ ดูอำนาจหน้าที่ของท่านผมก็ดูอำนาจหน้าที่ของผมนะครับแต่ถ้าท่านจะมาสนใจทุกจุดที่ท่อระบายน้ำ ชำรุดหรือฟุตบาทชำรุดนี่ผมก็คิดว่า ผมผมอยากให้ท่าน ให้ความสำคัญต่อพี่น้องชาวปราจีนบุรีหรือว่าที่อื่นจะดีกว่านะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของอาสาฯ ประชาชนนะครับผมให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปวิดีโอนะครับภาพเหตุการณ์ ความเห็นของบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับสองภาคส่วนก็คือหนึ่ง ภาคส่วนจะเรียกว่าคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์เป็นภาคส่วนของฝ่ายนิติบัญญัตินะครับก็พอจะพูดได้นะครับก็พอจะพูดได้เพราะว่าเขาบอกว่าเขาทำหน้าที่สสนะครับในการเข้าไปตรวจสอบนะครับภาคส่วนที่สองก็คือในส่วนของรัฐบาลกลาง ก็คือคุณปลอดประสบสุรัสวดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับแต่ว่าการทำหน้าที่คราวนี้ไม่ได้ทำในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์หากแต่ว่าทำในฐานะ ประธานคณะกรรมการกบอนะครับที่ดูแลเรื่องการบริหารจัดการน้ำ แล้วก็ภาคส่วนที่สามก็คือท้องถิ่นกรุงเทพมหานครกรุงเทพมหานครเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษรูปแบบหนึ่งนะครับซึ่งประเทศไทยเราก็มีหลายรูปแบบนะครับตั้งแต่อบต. เทศบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัด กรุงเทพมหานครเมืองพัทยานะครับนี่ก็คือท้องถิ่นนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันรัฐบาลกลางพยายามจะเข้ามามีอำนาจสั่งท้องถิ่นโดยตรงแบบนี้ นะครับแล้วก็พยายามจะเข้ามาจัดการเองโดยใช้งานในกระทรวงต่างๆที่รัฐบาลรับผิดชอบอยู่นะครับก็เลยเป็นประเด็นตัวอย่างที่น่าสนใจน่าศึกษาเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับว่า เรื่องนี้จะทำให้เกิดปัญหาบานปลายต่อไปอย่างไรนะครับผมเองอยากจะมีการพูดคุยกับนักวิชาการและก็บุคคลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการกระจายอำนาจนะครับจากส่วนกลางไปสู่ส่วนท้องถิ่นซึ่งท้องถิ่นนับวันจะมีบทบาทมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ก็นั่นแหละครับมีข้อจำกัดนิดหนึ่งนะครับวันนี้ครูบาอาจารย์ติดภารกิจนะครับแต่ว่าผมก็ได้ชวนผู้บริหารท้องถิ่นนะครับใกล้ๆกรุงเทพมหานครวันนี้ไม่ได้คุยเรื่องปัญหากทมโดยตรงแต่ว่าจะคุยเรื่องของบทบาทท้องถิ่นนะครับกับราชการส่วนภูมิภาคหรือรัฐบาลส่วนกลางเนี่ยนะครับท้องถิ่นเขาทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับคุยกับคุณนำพลคารมปราชญ์นะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด จังหวัดสมุทรปราการนะครับสวัสดีครับคุณนำพลครับ
ครับสวัสดีครับ
ถ้าชื่อปัจจุบันก็ภัคพล
ธนพล
ธนพลขออภัยนะครับแต่ว่าผมก็ยังติดชื่อพี่นำพล
ธนพลฮะ ฮะ
นะฮะ
เรียกชื่อเก่าก็ดี
เรียกชื่อเก่า
ฮะ
นะครับยังคุ้นเคยอยู่
ครับ ครับ
เห็นภาพที่ คุณปลอดประสบสุรสวดีเห็นภาพสสเห็นภาพผู้ว่าภาพนี้มัน มันฉายภาพอะไรบ้างในความเห็นของคุณนำพล
เอ่อถ้าจะวิเคราะห์เชิงการเมืองนะฮะ
ครับ
ตอนนี้รัฐบาลก็กำลังมีข้อสงสัยเรื่องข้าว
ครับ
นะเรื่องการจำนำข้าว ถูกวิพากษ์วิจารณ์ทั้งนักวิชาการแล้วก็ คอลัมนิสต์หรือแม้กระทั่งดร.โกร่งเอง
ครับ
อันนี้เป็นเป็นจุดอ่อน เพราะนั้นในเชิงการเมืองแล้วเขาก็จะทำยังไงเพื่อที่จะให้ ทางอีกซีกหนึ่งที่เป็นฝ่ายค้าน ถูกโจมตีบ้าง
ครับ
ทีนี้ฝ่ายค้านไม่มีประเด็นที่จะให้โจมตี
ครับ
ก็เอาตรงกทมนี่แหละในนามพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
ก็ขุดเรื่องกระสอบทรายขึ้นมานะ คลิปเมื่อกี้นี้เนี่ยมันแสดงถึงผมถือว่ามันมากกว่าการแทรกแซงของรัฐบาลนะ
ครับ
แทรกแซงท้องถิ่น ถึงขั้นอาจจะกล่าวได้ว่ารุกรานหน้าที่บทบาทของท้องถิ่น นะ เพราะว่าอย่าลืมว่าผู้ว่าเนี่ยเลือกมาโดยประชาชนชาวกทม
ครับ
นี่ประชาชนชาวกทมเนี่ยไม่ใช่ตาสีตาสาที่จะเลือกใครก็ได้การรุกรานแบบนี้เท่ากับว่าย่ำยี คนกทมที่เลือกผู้ว่า
อืม
มาบริหารเมืองของตัวเอง
ครับ
ซึ่งทางท่านผู้ว่านี่ก็บอกแล้วว่าการเอากระสอบทรายลงไปอุดเนี่ยเป็นระบบการ ป้องกันไม่ให้น้ำมัน ซึมไหลย้อนกลับ
ครับ
ซึ่งเขาทำมานานแล้ว
ครับ
นะ ทางฝ่ายข้าราชการประจำก็พูดนักวิชาการก็พูด นี่การสั่งให้เอากระสอบทรายออกภายในสิบห้าวันเนี่ย โดยซีกรัฐบาลเนี่ยเหมือนกับกำลังจะ รบ รบกับท้องถิ่น
อืม ครับ
ว่าสั่งให้เอากระสอบทรายออก ทีนี้ถ้าหาก
จะรบกันเรื่องกระสอบทราย
เอาเรื่องกระสอบทรายเอาชนะกัน
ครับ ครับ
ทีนี้ถ้าเผื่อเอากระสอบทรายออกแล้วเนี่ยมันก็สามารถพิสูจน์ได้ถ้าฝนตกอีก
ครับ
ถ้าหากว่าท่วมมา เขารับผิดชอบไหมเท่านั้นเอง
อืม
เนี่ยการเอากระสอบทรายออกเนี่ย มันไม่ใช่ประเด็นนะประเด็นคือเรื่องการแสดงอำนาจ
ครับ
มากกว่า
ซึ่งเข้าใจว่าลุกลามไปถึงสมาชิกวุฒิสภา สวบางคนที่เสนอให้รัฐบาลนายกรัฐมนตรีตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนในกรณีนี้
ด้วย ครับ ฮะ
ในขณะที่คุณปลอดประสบสุรสวดีก็บอกจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนเรื่องนี้เหมือนกัน
ฮะ ซึ่งอันนี้มันมัน ผมคิดว่ามันเป็นการรุกราน ขอบข่ายอำนาจหน้าที่ของท้องถิ่น
ครับ
ทำไมไม่ประสานบอกท่านผู้ว่าดีๆก็ได้ เอ๊ะพาผมไปพิสูจน์หน่อยพาผมไปดูหน่อยว่าการที่เอากระสอบทรายไปอุดที่ท่อเนี่ยมันช่วยป้องกันยังไง
อืม ครับ
อะไรแบบไหน
เทคนิคมันเป็นยังไง
เทคนิคมันเป็นยังไงทั่วโลกก็เป็นอย่างนี้นะฮะแต่ทีนี้
ครับ
เขาไม่มีตรงนี้จะให้เอาออกอย่างเดียว
ซัดกันเลยหน้าสื่อเลย
ซัดกันเลยครับซึ่งผมเชื่อว่า ในฐานะที่ท่านผู้ว่า เลือกตั้งมาโดยตรงจาก ชาวกทมคนกทมเนี่ย
ครับ
ย่อมไม่น่าจะไม่น่าจะยอม
อืม
นะเพราะถ้าหากว่ายอมรื้อออกภายในสิบห้าวัน ก็เท่ากับว่ารื้อระบบโครงสร้างการป้องกันน้ำท่วมของกทมด้วย
ครับ ครับ
ซึ่งทางทางผอ.สัญญาเนี่ยเขาก็อธิบายแล้วระบบป้องกันน้ำท่วมโดยวิธีนี้มันจำเป็นแล้วก็ทำมานานแล้วไม่ใช่เพิ่งมาทำ
ครับทั้งนั้นถ้ามุมคิดของคุณนำพลที่วิเคราะห์เรื่องนี้ก็คือว่า เรื่องนี้เนี่ยเป็นเป็นเรื่องของรัฐบาลต้องการเบี่ยงเบนความสนใจ นะครับว่ารัฐบาลกำลังถูกโจมตีเรื่องจำนำข้าวอยู่นะ
ใช่
ตอนนี้สาหัสสากรรจ์มาก
ครับ
นะครับแล้วก็ฝ่ายค้านโดยเฉพาะประชาธิปัตย์ดูจะหยิบยกเรื่องนี้มาเป็นประเด็นอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นประเด็นหลักเลย
ฮะ ครับ
จะเรียกว่าจบไม่จบจุดตายจุดสลบรัฐบาลก็น่าจะอยู่ที่เรื่องนี้
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องหาเรื่องเล่นงานประชาธิปัตย์ซะ
ทุกวัน
ทุกวัน
ทีนี้ทีนี้ ผมทางพรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่รู้จะไป ไปโจมตีอะไรเขาอะนะ
ครับ
ก็มีทางเดียวก็คือกทมเนี่ย
ก็มาอัดกทม
เรื่องน้ำท่วมเรื่องท่อประเดี๋ยวจากกระสอบทรายก็จะเป็นหมดฝนแล้วเนี่ยเดี๋ยวลองดูว่าจะเอาเรื่อง
ฮะ
อะไรอีกกับกทม
วันนี้วันนี้วันนี้ถ้าบอกคุณอำพลพูดตรงนี้ก็วันนี้ก็ คณะกรรมการคดีพิเศษ
บีทีเอส
ของ ดี เอสดี เอส ไอ
อ่า
ก็จะเอากรณีของที่กทมต่อสัญญาส่วนต่อขยายรถไฟฟ้าเนี่ยนะ
ฮะ
เข้าเป็นคดีพิเศษ วันนี้คุณเฉลิมนั่ง เป็นประธาน
อ่า บ้านเมือง มันกลไกมันพิการไง
ครับ
กลไกพิการแล้วก็ เอ่อเรื่องนี้จริงๆเป็นเรื่องที่สามารถหาข้อเท็จจริงได้ด้วยการนั่งคุยกัน
อืม
แต่การเมืองมันเข้ามาเต็มที่เพื่อจะทำลายอีกฝ่ายหนึ่ง แล้วแล้วถ้าหากว่าเราดูย้อนประวัติศาสตร์ไปตั้งแต่สมัยดร.พิจิตรพอใกล้ปลายสมัยของผู้ว่าใกล้หมดวาระเนี่ย
ครับ ครับ
ทางฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งจะมีพฤติกรรมแบบนี้ เริ่มเอาเรื่องโน้นเรื่องนี้มาโจมตี ซึ่งยังไม่มีข้อเท็จจริงแต่ให้ออกเป็นข่าวก่อน
ครับ
และการออกเป็นข่าวเขาก็จะมีหลายประเด็นในในช่วงสัปดาห์นึงเดี๋ยวเรื่องกระสอบทรายเดี๋ยวเรื่อง บี ที เอส เดี๋ยวเรื่องอุโมงค์ปลอมเดี๋ยวเรื่อง ถ้าถ้าย้อนไปเนี่ยมันเรื่องตั้งแต่เรื่องกล้อง ซี ซี ที วี แล้วเขาเริ่มมาตั้งแต่นั้น
อืม เขาเล่นมาเป็นซีรีส์เลยใช่ไหมนับถอยหลังมาเลยใช่ไหมก็อย่างอย่างที่มีการวิเคราะห์กันว่าพรรคเพื่อไทยเขาใช้ในยุทธศาสตร์สามร้อยวันนับถอยหลังเข้าดาวสุขุมพันธ์บริพัตรเลยแล้วก็จะเล่นเรื่องอะไรบ้างจริงเท็จไม่รู้ก็ว่ากันไปก่อน
อ่าเริ่มเล่นมาเป็นซีรีส์ใช่ฮะฮะ ฮะ ใช่ ฮะ ฮะ
เรื่องนี้ก็ก็ถือว่า นี่คือมุมมองที่คุณนำพลในฐานะที่เป็นท้องถิ่นด้วยกัน
ครับ
นะครับมองย้อนกลับเข้ามานะครับว่าการที่รัฐบาลกลาง ได้เข้ามากระทำแบบนี้สั่งแบบนี้กับกรุงเทพมหานครให้เอากระสอบทรายออกภายในสิบห้าวันถือเป็นการรุกรานนะ
ผมถือว่าเป็นการรุกรานแล้วแล้ว ถ้าดูคลิปดีๆเนี่ย
ครับ
ใบหน้าอารมณ์สีหน้าเนี่ยมัน เป็นบุคลิกของเขาอะ
ครับ
ต้องการเอาชนะ
มันเป็น
เอาชนะทางการเมืองแล้วถ้าสมมติว่าเอาออกได้ยังไง
ครับ
เพราะว่ากทมก็ไม่ได้ปิดบังไม่ได้ปฏิเสธว่ากระสอบทรายนั้นเป็นกระสอบทรายของกทมเพราะที่กระสอบทรายเนี่ยมันพ่นอยู่แล้วสำนักระบายน้ำ
สำนักการระบายน้ำ
อ่าสำนักการระบายน้ำ
แล้วเขาบอกเขาเป็นคนทำ
อ่า เขาเป็นคนทำและอธิบายด้วยอธิบายด้วยว่า
แล้วก็ทำอย่างนี้ อ่าแล้วก็ อีกสิบแปดจุดใช่ไหมอ่าเขาก็ทำแบบนี้
ให้สิบแปดจุด ฮะก็อธิบายแล้วคนกทม สังเกตดูคนกทมท้องถิ่นที่พื้นที่ที่เขามีกระสอบทรายอุดท่อเขาเขารู้ไง
ครับ สมัยดรพิจิตรคุณนำพลเป็นผู้ช่วยเลขานุการผู้ว่าเขาก็ทำแบบนี้ใช่
เขา ครับครับ เขาทำแบบนี้ เพราะเขาทำแบบนี้ถ้าไม่บล็อกน้ำโดยวิธีนี้มันก็ท่วมขึ้นถนน
ครับ
เพราะว่าระดับคลองมันสูงกว่าถนนบางจุด ถ้าหากก็ไม่ทำแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวน้ำก็เอ่อขึ้นท่อ
น้ำน้ำคลองก็จะทะลักเข้ามา
ฮะขึ้นท่อฮะ
ในท่อ อ่า
อันนี้อันนี้ง่ายๆแล้วก็ เป็นระบบท่อเนี่ยเป็นเรื่องอะไรที่ฝ่ายสำนักระบายน้ำทุกคนเนี่ยเขารู้ดี
อืม
ก็จะมีมีข้าราชการหลายคนโดยเฉพาะผอ.สัญญาเนี่ยพอพูดถึงท่อปั๊บเนี่ยเขาหลับตานึกได้เลยตรงนั้นเป็นอย่างนั้นเชื่อมอะไรกับอะไร
ครับ ครับ
เขาเขารู้ดี คือใต้ดินเนี่ยไม่มีใครรู้ดีมากไปกว่าชาวกทมหมายถึงข้าราชการกทมนะ
ถ้างั้น ครับเขาอยู่กับท่อ
เขาอยู่กับท่อมาตลอด
เพราะกทมนี่เขามีสำนักหลักๆอยู่ประมาณสักกี่สำนักสิบหกสำนัก
ฮะสิบหกสำนัก
สิบหก สิบเจ็ดสำนักแล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือสำนักการระบายน้ำเพราะกรุงเทพมหานครจะมีปัญหาฝนตกน้ำท่วมกันอยู่ประจำ
สำนักระบายน้ำ ใช่
มันถึงมีสำนักนี้ขึ้นมารับผิดชอบโดยตรง
ฮะ
ในสำนักนี้ก็แบ่งระบบ กองคลองกรองท่อกองสารสนเทศกองอาคารระบายน้ำคือเขามีระบบเห็นชัดเจนเลยเพราะ
กองอาคารระบายน้ำฮะ ฮะ เขาเครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยีเขา ก็ระดับชาติระดับนานาชาตินั่นแหละ
ครับ แต่ว่าดูเหมือนว่า รัฐบาล ไม่เชื่อ ก็เลยเข้ามาสั่งการโดยตรง
อ่ามันก็มีมีอารมณ์อารมณ์ทางการเมืองเข้ามาครอบงำ
คุณนำพลคิดว่า ถ้ามองในฐานะที่เป็นคนท้องถิ่นแล้วก็ไม่ใช่กทมอยู่ข้างนอกเห็นภาพนี้เกิดขึ้น
ฮะ
คุณนำพลใช้คำว่าเป็นการรุกรานท้องถิ่น
ฮะ
ควรที่ท้องถิ่น จะเป็นกทมหรือจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือแม้กระทั่งเทศบาลอื่นๆที่ราชการส่วนภูมิภาค นะครับเพราะว่ารูปแบบการปกครองบ้านเราก็แบ่งราชการส่วนกลางก็คือรัฐบาลกระทรวงทบวงต่างๆนะครับกรมราชการส่วนภูมิภาคอำเภอจังหวัดแล้วก็ท้องถิ่นก็กทมเทศบาลอบจต่างๆเหล่านี้ใช่ไหมฮะ
ฮะ
ท้องถิ่นรู้สึกรู้สึก การกระทำแบบนี้ของรัฐบาลที่กระทำต่อกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นท้องถิ่น องค์กรหนึ่งเนี่ยคุณนำพลรู้สึกยังไง
เอ่ออันอันแรกเลยก็คือ การกระจายอำนาจเนี่ยมันยังไม่เสด็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ครับ
แม้กระทั่งกทมเนี่ยซึ่งเป็นพื้นที่ใหญ่องค์กรใหญ่คนนับสิบล้านคนเนี่ย หลายๆอย่างแม้ผู้ว่าเลือกตั้งมาจาก ชาวบ้านคนกทมเนี่ยอำนาจหลายอย่างก็ยังต้องขึ้นกับมหาดไทย
อืม
มีมีมีระเบียบกฎหมายของมันแต่ขึ้นน้อยมากนะครับ
ครับ ครับ
ไอ้ด้วยเหตุนี้เนี่ย จึงถูกแทรกแซงจากฝ่ายอำนาจรัฐ กลางเนี่ยได้ง่าย
ครับ
อย่างยกตัวอย่างอย่างเมื่อกี้นี้นะฮะ ทีนี้พอเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยมันก็ทำให้มองถึงท้องถิ่นระดับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ย ซึ่งปรากฏการณ์อย่างนี้ไม่มีแต่ก็มีโอกาสถูกแทรกแซงจากนักการเมืองเนี่ยสูง
ครับ
โดยผ่านมาทางกลไกศาลากลาง นะ
ผ่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ผ่านท่านผู้ว่าทีนี้ท่านผู้ว่าเนี่ยเมื่อไปอยู่จังหวัดไหนท่านผู้ว่ากับอบจหรือนายกอบจเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะประสานงานกันกันได้ดี
ครับ
พอสมควรยกตัวอย่างอย่างท่านผู้ว่าสมุทรปราการกับนายกชนสวัสดิ์อัศวเหมประสานงานกันได้ดี
ครับ
แต่เมื่อบางเรื่องบางกรณี อาจจะมีนักการเมืองสสเนี่ย โทรศัพท์มาถึงผู้ว่า อย่าไปร่วมมืออย่าไปอนุมัติ อย่าไปอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ไอ้นี่สร้างความอึดอัดแหละ
อืม
จริงๆแล้วผู้ว่าเนี่ยถึงแม้ว่าจะมาจากมหาดไทยแต่ว่าเมื่อเข้ามาพื้นที่แล้วเนี่ยเขาเขาจะประสานงานกันได้
ครับ
นะฮะ โดยบางอย่างเนี่ยก็ให้ความร่วมมือดี นะครับอย่างเมื่อวาน
แต่จะมีนักการเมืองพวกนี้เข้าไปเป็นตัวแทรก
เข้าไปแทรกแซง
เป็นลิ่มคอยตอกอะไรพวกนี้
เพราะมันมันมีมันยังมีระเบียบ กระทรวงมหาดไทยบังคับอยู่
ครับ
นักการเมืองก็จะอาศัยระเบียบเนี้ยเข้ามาแทรกแซง โดยผ่าน กลไกจุดตรงผู้ว่าผ่านสารกลางนี่แหละ
ครับงั้นงั้นคุณนำพลฉายภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นนิดนึงผมเข้าใจว่าประชาชนเองก็ยังไม่ค่อยชัดเจนในภาพแต่ว่า ถ้าพูดถึงว่าท้องถิ่นที่เล็กที่สุดก็คืออบต
ฮะเทศบาล
มีนายกอบตที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนโดยตรง
ถูกต้องฮะ
นะครับใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงก็เป็นเทศบาลนะครับจะเทศบาลตำบลเทศบาลเมืองเทศบาลนครแล้วแต่ตามขนาดใช่ไหมครับประชากรภาษีที่จัดเก็บได้แล้วก็มาเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ฮะ ฮะ ฮะ
อบตก็มีความเป็นอิสระมีพื้นที่ตำบลของเขาชัดเจน
มีพื้นที่ตัวเอง
เทศบาลก็มีพื้นที่ของเขาในรอบๆเขตเทศบาลของเขาชัดเจน
ใช่ฮะ
นะครับซึ่งเทศบาลนี่จะเล็กกว่าอบตนะถ้าพูดถึงนะ
ฮะฮะบางบางแห่งฮะ
นะครับ บางแห่ง
ฮะ
นะครับแล้วก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดมันก็คือทั้งจังหวัด
ฮะ
แต่รูปแบบการบริหารพื้นที่ของจังหวัดอบจอยู่ตรงไหนครับ
เอ่ออบจเนี่ย ที่เราพูดกันก็คือไม่มีแผ่นดิน ในการลงไป ทำโครงการ
ครับ
นะฮะเช่นจะทำถนน เอ่อทำวางท่อประปา หรือทำอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ถ้าหากว่าจะทำถนนเนี่ยก็ต้องได้รับการเห็นชอบยินยอมจาก นายกอบตหรือเทศบาลเสียก่อน
พอจิ้มเข้าไปตรงไหนก็ตรงนี้ก็อบต
ฮะทั้งทั้งที่
จิ้มตรงไหนก็เป็นเทศบาล
ทั้งทั้งที่ชาวบ้านประชาชนเนี่ยก็จะร้องเรียนเรียกร้องมาที่อบจ
ครับ
อบจก็จะทำให้อยากทำให้ ก็ต้องไปคุยกับ เทศบาลผมจะยกตัวอย่าง
เขาต้องอนุญาตใช่ไหม
เขาเขาต้องยินยอม
ต้องเป็นหนังสือลายลักษณ์อักษร
เป็นหนังสือเป็นหนังสือ
ฮะ
ยกตัวอย่างนะฮะ
อบจถึงจะเข้าไปจัดการได้
ยกตัวอย่างอันนี้เรื่องจริงนะเทศบาล A แถบบางปู
ครับ
นะฮะ แล้วก็มีหลายเทศบาลที่ชาวบ้านเนี่ยเขาเดือดร้อน
ครับ
แล้วก็ มันมีการพัฒนาที่ไม่เท่ากันมีน้ำท่วมเขาก็ร้องเรียนผ่านสธ
ครับ
ขอให้นายกชนสวัสดิ์อัศวเหมไปช่วยทำถนนนายกอบจไปทำถนน
นายกอบจ ฮะ ครับ
ทางอบจเนี่ยก็ต้องทำหนังสือถามไปว่า จะยอมจะให้ให้เขาไปทำไหมประชาชนเดือดร้อนน้ำท่วมจะยกถนนให้สูงขึ้น
ครับ
ไม่ตอบ ชาวบ้านเดือดร้อน
เทศมนตรีเทศบาลไม่
นายกเทศมนตรีไม่ตอบ
นายกเทศมนตรีไม่ตอบ
ฮะ ถูกสั่งมาจากนักการเมือง อย่าให้มันเข้ามาทำอะไรทำนองอย่างเงี้ย
อ้าวก็ก็ เขาไปช่วยชาวบ้านน่ะ
ก็ใช่นะแต่ทีนี้โดยกฎหมายเนี่ยพูดถึง ย้อนโดยกฎหมายระเบียบเนี่ยมันต้องให้ท้องถิ่นยินยอม
ทำไมอ่ะทำไมเขาถึงสั่งบอกเฮ้ยอย่ายอมให้เข้ามาทำนะ
ก็เป็นการเมืองเขาอาจจะกลัวว่าถ้าเราเข้าไปทำแล้วเนี่ยมันเสีย คะแนน
จะเป็นผลงานของอบจ
เสียความนิยมเป็นผลงานของอบจ
แล้วเลือกตั้งเขาก็ได้เป็นนายกอบจไอ้ตัวเองก็ไม่ได้
ใช่อันนี้คือการเมืองครอบงำท้องถิ่น
มีเรื่องแบบนี้ด้วย
มี ทีนี้ของของเราเนี่ยก็พยายามบอกประชาชนพี่น้องชาว Samutprakan ว่าการทำงานของเราเนี่ยอย่าให้การเมืองมาครอบงำเราไม่มีอารมณ์ทางการเมือง
ครับ ครับ
นายกชนสวัสดิ์เนี่ยจะทำให้ทุกที่แหละไม่ว่าจะ เลือกลงคะแนนให้ตัวเองหรือจะเป็นใครมาจากไหนสีอะไรเราไม่สนใจ
อยู่ๆนายกอบจประชุมผู้บริหารมีนายกมีรองนายก
ครับ
ใช่ไหมฮะ ว่าเราจะทำโครงการใดโครงการหนึ่งสักโครงการหนึ่งแล้วสามารถลงไปทำได้เลยไหมหรือว่าก็ต้องไปถามเทศบาลหรืออบตอยู่ดี
ต้องถาม ถามเขาก่อนแล้วก็เป็นเป็นเรื่องที่ท้องถิ่นร้องขอมา
ถ้าเขาไม่อนุญาตก็ทำไม่ได้
ก็ไม่ได้
วันนี้อบจสมุทรปราการมีงบประมาณเท่าไหร่
ประมาณพันแปด
พันแปดร้อยล้านเป็น
ครับ พันแปดพันเก้า
งบที่จัดเก็บได้เอง
จะเก็บเองแล้วก็อุดหนุนตามที่รัฐบาลอุดหนุนผมจำตัวเลขไม่ได้นะ
ครับ
ประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ไม่จำตัวเลขไม่ได้แต่น้อยไม่ส่วนใหญ่ก็เป็นงบ
ก็ส่วนใหญ่ก็คือเก็บ
รายได้ที่เกิดจากในจังหวัดเนื่องจากเป็นอุตสาหกรรมเยอะ
ครับ
นะฮะ
แล้วผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งเป็นราชการส่วนภูมิภาคกำกับดูแลอะไรยังไงอบจว่าตรงไหนทำได้ทำไม่ได้ต้องผ่านผู้ว่าเห็นชอบก่อนไหมอะไรไหม
เอ่อก็มีมีมีเรื่องเรื่องงบประมาณนะเรื่องงบประมาณเนี่ยถ้าหากมีสภาผ่านข้อบัญญัติแล้ว เอ่อแล้วก็จัดซื้อจัดจ้างได้ ด้วยตัวเอง
ครับก็เป็นอำนาจของนายกอบจแต่การจะปฏิบัติในพื้นที่ใดก็ต้องได้รับการเห็นชอบจากท้องถิ่น
นะฮะ ฮะ ครับแต่ เทศบาล หรืออบต
หรืออบตอืม
ครับ อันนี้มันมันลักหลั่นกันอยู่อย่างเงี้ยนะ
ครับ
ทีนี้
เดี๋ยวผมถามนิดหนึ่งเอ๊ะถ้าอย่างนั้นมันควรจะมีอบจไหมถ้างั้น
พอ
ในเมื่อพื้นที่ดำเนินการก็ไม่มี
ควร ผมผมกลับอยากจะถามกลับว่าเอ๊ะศาลากลางยังจำเป็นอยู่หรือเปล่า
เออ สารกลางมาถึงผู้ว่านะ
นะ <laughs> หมายถึงผู้ว่า ไม่ไม่ได้หมายถึงว่าชื่อผู้ว่าหรือคนที่เป็นผู้ว่านะหมายถึง
ครับ
ระบบการปกครอง
ส่วนภูมิภาคตรงนั้น
ส่วนภูมิภาค
อืม
ทีนี้
ส่วนภูมิภาคนี่เป็นตัวแทนของรัฐบาลกลาง
ของรัฐบาลของมหาดไทย
อ่า ของมหาดโดยโดยกลไกของมหาดไทย
นะฮะ ของมหาดไทยทีนี้โดยอบตเทศบาลและอบจเนี่ย เเขาเลือกตั้งมาจากประชาชนในพื้นที่นั้น
ครับ
คนที่เป็นนายกอบตเนี่ยเขาจะรู้ดีว่าสมมติบางกระสอบเนี่ยนะกระเพาะหมูเนี่ยเขาจะรู้ดีว่าประตูน้ำสองประตูเนี่ยมันจะทำให้น้ำท่วม ล่องสวนของหมู่หนึ่งหมู่สองแต่ผู้ว่าเนี่ยไม่รู้อ่ะ
ครับ ผู้ว่าเพิ่งย้ายมา
เพิ่งย้ายมาหรือย้ายมาแล้วก็ไม่เคยไปดูแต่ว่าคนที่เป็นนายกอบตเขาจะรู้เขา
ครับ เขาเป็นชาวบ้านคนในพื้นที่
เป็นชาวบ้านคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นการปกครองท้องถิ่นอย่างนี้ยังจำเป็น
อืม
เหมือนกับทางนายกส่วนจังหวัดก็ย่อมรู้ความต้องการของประชาชนรู้ว่าควรจะต้อง เอ่อทำกระเช้าข้ามจากฝั่งนี้ไปฝั่งพระประแดงเพื่อไปเที่ยวกระเพาะหมูไปดูป้อมปืนประมาณยี่สิบกว่าป้อมตั้งแต่
ครับ
พันปีที่แล้วยังมีอยู่ซึ่งอันนี้เรื่องนี้ก็ไม่เคยได้เปิดเผยกับใคร
ครับ ครับ
อย่างนี้เป็นต้นเพื่อการเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวเพื่อการเข้าถึงประวัติศาสตร์ แล้วก็การเดินทาง
ครับ
นะอย่างนี้ คนที่กระทรวงมหาดไทยไม่รู้ไม่คิดเพราะเขาไม่รู้ความต้องการ
ซึ่งโดยหลักผู้ว่าก็ไม่น่าจะต้องคิดเรื่องพวกนี้
ทีนี้ ไม่ต้องคิดแต่ทีนี้ มันเป็นเรื่องใหญ่ไปที่เราจะบอกว่าไม่ควรไม่จำเป็นต้องมีผู้ว่าเนี่ยนะ
ครับ
ผู้ว่าถ้ามีเนี่ยน่าจะเป็นพี่เลี้ยงของท้องถิ่น น่าจะเป็นพี่เลี้ยงเช่น
อะไรตรงไหนแล้วที่เป็นจุดอ่อนของท้องถิ่นยังไม่เข้มแข็งยังไม่แข็งแรงถึงต้องมีผู้ว่าเป็นพี่เลี้ยง
เอ่อ เอ่อก็ก็โดยกลไกถ้าสมมติว่ารัฐบาลกลางโดยกฎหมายเนี่ยยังจำเป็นต้องรักษาการปกครอง ส่วนภูมิภาคไว้
เป็นเพื่อเป็นกลไกของรัฐบาลกลาง
เพื่อเป็นกลไกได้เพราะ
ในการเชื่อมกับท้องถิ่นถูกไหมคือถ้าไม่มีราชการส่วนภูมิภาคจังหวัดอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
อ่าใช่นะ ฮะ
รัฐบาลกลางแทบจะไม่มีมือมือมือเท้า
ไม่มีไม่มีกลไก
เพราะท้องถิ่นเขาเป็นอิสระนี่
ฮะทีนี้ถ้าหากว่าจะคงไว้เอ๊ะลองพิจารณาดูว่า ศาลากลางหรือผู้ว่าน่าจะเป็นพี่เลี้ยง
ครับ
เช่นสมมติว่าเรา อบจสมุทรปราการจะทำรถโมโนเรลเนี่ย พอปุ๊บคุยผู้ว่าท่านผู้ว่าก็อาจจะโอ้ดี นะเรามาร่วมประชุมกันท่านผู้ว่าก็อาจจะประสานกับรัฐมนตรีมหาดไทยมีงบอุดหนุนไหมประสานกับ กรมควบคุม มลพิษเพื่อดูเรื่อง
ครับ
อี ไอ เอ หรือประสานกับนักวิชาการต่างๆเพื่อมาช่วยให้โครงการในจังหวัดเนี่ยเป็นไปได้
อืม
อันนี้เป็นพี่เลี้ยงอย่างเงี้ยได้
รัฐบาลกลางเขาจะยอมเหรอถ้างั้นผมเห็นเวลาเขาคิดทำแก้ปัญหาโครงการรถไฟฟ้าอย่างที่เชียงใหม่อย่างนี้เป็นต้น
ฮะ
เวลาคิดจะทำรถไฟฟ้าทำอะไรต่างเหล่านี้นะก็เป็นความคิดของรัฐบาลกลางแล้วก็ใช้กระทรวงเป็นตัวไปดำเนินการเรื่องนี้ในพื้นที่
ฮะ ก็
จังหวัด
มันก็ขึ้นอยู่กับนักการเมือง ที่เป็นรัฐบาล ยกตัวอย่างอันหนึ่งนะที่ที่อำนาจยังอยู่กับส่วนกลางเนี่ย สมุทรปราการมีปัญหาชายฝั่งถูกกัดเซาะ
ครับ
ทางกระทรวงวิทย์เนี่ย เขาก็ศึกษามานานแล้วนะ แต่เวลาเขาศึกษาเนี่ยเขาศึกษาเรื่อยไปถึงสุราษฎร์ธานีสมุยอะไรไปเรื่อยอยู่ใน
ยาวไปตลอดแนวชายฝั่งทะเลอ่าวไทยฮะ
อยู่อยู่ในแผนเดียวกัน แล้วแล้วยังไงพอจะทำปั๊บก็จะต้องใช้เป็นหมื่นล้าน
ครับ
ทีนี้ทีนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยเราผลศึกษาอันเนี้ยอบจเนี่ยมีศักยภาพที่จะพึ่งพาตัวเองได้ เบาภาระของรัฐบาลกลาง ถึงมาอาจจะใช้งบมาก เราค่อยๆทำได้บางชุมชนไหนที่เดือดร้อนก็ทำไปก่อนสองร้อยล้านสามร้อยล้าน
ครับ
นายกทรงสวัสดิ์มีความคิดอย่างเงี้ย แต่ไม่ได้รัฐบาลบอก ทำต้องทำ ทั้งแนวตามผลศึกษาต้องรอกระทรวงวิทย์
แล้ววันนี้ท้องถิ่นมีอิสระจริงไหม
เอ
ยกตั่วอย่างอบจที่คุณน้ำพล
อ ไม่ไม่ไม่ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะมันยังมีระเบียบกระทรวงมหาดไทย
ครับ
นะและระเบียบนี้จะเป็นข้อขัดข้องในการที่จะทำให้ท้องถิ่นเนี่ย ช่วยเหลือหรือพัฒนาชุมชนเนี่ย น้อยมาก
ครับ
เอื้อมมือไปช่วยเลยน้อยมากทั้งๆที่รู้รู้อยู่ผมขออนุญาตยกตัวอย่าง
ครับ
มันมีร้านอาหารอันนี้นะฮะร้านอาหารชื่อขอบฟ้าลาตะวัน เป็น เป็นร้านของชุมชน
เป็นชื่อร้านขอบ
อ่าชื่อชื่อร้าน
ขอบฟ้า
ลาตะวัน
ลาตะวัน
มันอยู่ที่อ่าวเลยแล้วก็อย่างที่เห็นในภาพ
หมายถึงว่า ร้านอาหารที่พระอาทิตย์ตกอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมลาตะวันอ่า
ใช่ใช่ใช่ฮะเห็นสวยมากนะฮะ
ครับ
ร้านนี้เนี่ยประเด็นนอกจากสวยแล้วประเด็นก็คือเขาชุมชนเนี่ยพึ่งตัวเอง กรรมการชุมชนทำกับข้าวเป็นพ่อครัวล้างจาน
ครับ
ทำปลาทำปูลูกหลานในชุมชนเนี่ยก็มาเป็นพนักงานเสิร์ฟเงินเดือนห้าหกพัน
ครับ
รายได้จากร้านนี้เนี่ยก็แบ่งเป็นสี่สิบ สามสิบ สามสิบ สี่สิบก็คือค่าใช้จ่ายในในร้าน
ครับ
ก็รายได้เงินเดือนพนักงานนะฮะแล้วก็ค่าซื้อวัตถุดิบปลาปูกุ้งหอย ชุมชนแถวนั้นไปหาปลาหาปูมาขายร้านนี้
ก็เป็นชุมชนประมงอยู่แล้วพื้นที่
อ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ จะทำห้องสมุด ซื้อจานให้วัด ทำซ่อมถนนในชุมชนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุนการศึกษาบุตรหลานในชุมชน
ครับ
อันนี้ดีมาก
เป็นร้านอาหารของชุมชนชุมชนเป็นเจ้าของบริหารจัดการกันเอง
เป็นร้านอาหารของชุม ชุมชนเป็นเจ้าของบริหารจัดการกันเอง
อืม
นะครับ
แล้วอบจมาช่วยเหลือมาเกี่ยวยังไง
ทีนี้สิ่งสิ่งที่เราเรารับรู้ก็คือว่า ถนนทางเข้า เป็นลูกรังเล็กมาก
พอเหมือนกับว่า
ฮะ
เรารู้วิธีคิดแบบนี้ของท้องถิ่นของชุมชน มันเป็นอะไรที่
เราอยากจะเข้าไปช่วยทันที
อยากสนับสนุนเลย
เพราะเป็นรายได้ของชุมชนเขาแล้วก็พึ่งพาตัวเองได้ไงเป็นเป็นชุมชนที่พึ่งพาตัวเองได้
ฮะ ครับ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในร้านนะฮะ
ครับ
ชุมชนเขาพึ่งพาตัวเองได้
อันนี้ก็คือทางเดินไป
เนี่ยทางเดินเข้าไปอ่าว
อ่า
นะฮะแล้ว
อันนี้อยู่ที่สมุทรปราการอยู่ตรงไหนนะ
ทางไปคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิคลองด่าน
ครับ
ก่อนถึงคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิเขาเรียกซอยตากกขวามือ
ครับเป็นร้านอาหารลา
ซอยตากก ร้านนะฮะ ขอบฟ้าลาตะวัน
ขอบฟ้าลาตะวัน
นะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ
เปิดมานานเนี่ย
ก็สักสองปี
สองปี
นะฮะ
สำเร็จไหมถ้าพูดถึงการบริหารจัดการภายใน
ทีนี้ การบริหารจัดการร้านเขาเขาพึ่งพาตัวเองได้แหละแต่สิ่งที่คนเวลาเข้าไป
ครับ
เข้าไปร้านนี้เขามีของฝากไหมรถถนนไม่ดีและชายฝั่งกัดเซาะข้างๆร้านเนี่ย
ยังเป็นถนนลูกรัง อืม
เขาก็อยากจะอยากจะทำ อันนี้ ทางเทศบาลก็เกินศักยภาพ
ครับ
ท่านนายกชนสวัสดิ์ก็เข้าไปดู ปรากฏว่าหลายเรื่องต้องถามไปที่กรมท้องถิ่น ระเบียบ
กรมท้องถิ่นคือกรมการปกครองส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย
ส่งเสริมท้องถิ่น เอ๊ จะจะทำได้ไหมต้องไปขอบอกขอยินยอมจากเทศบาลบางปู
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นแล้วถ้าจะช่วยกัดเซาะเนี่ย เอาต้องไป บอกกระทรวงวิทย์
เรื่องสิ่งแวดล้อม
เรื่องสิ่งแวดล้อมว่า ไอ้แผนของเขาเนี่ยเราจะทำได้ไหมคือถ้าหากว่าเราทำได้เนี่ยเราสามารถซื้อกล้าต้นไม้มาปลูกได้เลยเราทำได้
อืมครับ
ช่วงสั้นๆช่วงงบประมาณที่เราพอมี
ครับ
เอ่อก็จะทำลานเพื่อจะขายของฝาก ของฝากก็จะมาจากผลผลิตในชุมชนทุกอำเภอมามาที่นี่
ครับ
มันมันก็เป็นการทำให้เกิดมีรายได้พึ่งพาเป็นข้อจำกัด
อันนี้ก็เป็นข้อจำกัดที่ว่าอบจ พอจะเข้าไปทำส่งเสริมแบบนี้
ฮะ
ให้เขาแข็งแรงมากยิ่งขึ้น
ฮะ
กลายเป็นว่ามีข้อจำกัดไม่สามารถจะทำได้
มีข้อจำกัด ต้องถามกันไปถามกันมาทีนี้มันมีอย่างนึงที่ยกตัวอย่างว่าถ้าหากว่าท้องถิ่น มีอิสระจริงๆนะ
ครับ
เอ่ออันนี้อีกอันหนึ่งขออนุญาตนะฮะ เอ่อ จังหวัดใกล้เมืองหลวงไม่มีน้ำประปาใช้ยังใช้น้ำบาดาล
สมุทรปราการ
สมุทรปราการนายกสมุทรบอกเอ๊ะไม่น่าเป็นไปได้
ก็ไม่แปลกแล้วครับกรุงเทพมหานครนี่ยังไม่มีน้ำประปาใช้ทั้งหลายที่
อืม อ่า เราก็เลยเราก็เลย ร่วมทุนกับประปานครหลวง
ครับ
ขยายประปา สามพัน กว่าครัวเรือน นะฮะอันนี้อันนี้คือแต่ถ้าหากว่ารอรัฐส่วนกลางรอกระทรวงมหาดไทยไม่รู้เมื่อไหร่ แต่ถ้าหากว่าเรามีอิสระกระจายอำนาจปุ๊บเราทำได้เลยอย่างนี้เป็นต้นภายในปีสองปีจบ
อืม ก็คือท้องถิ่นก็จะรู้ว่าความต้องการของประชาชนคืออะไรก็ต้องการยังไงแล้วเราก็เป็นคนในพื้นที่ก็สามารถที่จะเข้าไปดูแลช่วยเหลือตรงนี้ได้
ต้องการ ครับ ได้ เมื่อวานผมไปดูมาอย่างเงี้ยกรมส่งเสริมท้องถิ่นไม่รู้หรอก
อืม
ไม่รู้
เขาบอกผู้ว่าให้ไปทำได้ไหม
เงิน
วันนี้แน่นอนว่าผู้ว่า
ถ้าถ้าสมมติว่าบอก มีชาวบ้านร้องเรียนไป
ครับ
ศูนย์ดำรงธรรมนะ ก็รวบรวม ทางท่านผู้ว่าก็แจ้งมายังนายกอบจ
ครับ
ให้นายกอบจพิจารณาซ่อมถนนที่โน่นที่นี่อะไรก็แล้วแต่
อืม ก็เป็นแค่ตัวประสานงาน
ตัวประสานงานเพราะฉะนั้นบทบาทของศาลากลางเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงนี่ดีซึ่งซึ่งผมว่าจะน่าจะ work ดีกว่า
ถ้าผมมองงี้ได้ไหมครับว่ากลไกของผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอในปัจจุบันเนี่ยคือถ้าไปดูงบประมาณประจำปีของจังหวัดแต่ละจังหวัด จังหวัดหนึ่งเนี่ยมีเงินงบประมาณที่ผู้ว่าจะบริหารจัดการแก้ปัญหาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้เนี่ย จังหวัดเล็กๆบางทีแค่ร้อยกว่าล้าน
ใช่
จังหวัดใหญ่ๆอาจจะโชคดีหน่อยมีสักสี่ห้าร้อยล้าน
สี่ห้าร้อย
ใช่ไหมฮะแต่ว่ายังไงก็ตามเมื่อเปรียบเทียบกับเม็ดเงินงบประมาณของอบจอบจมีมากกว่าแน่ๆแต่ว่าการจะทำอะไรต่างๆก็ไม่ใช่ว่าอบจจะทำได้เพราะว่าพื้นที่โดยตรงของตัวเองไม่มี
ฮะ ครับ ไม่มี
ส่วนหนึ่งก็เกาะเกี่ยวอยู่กับระเบียบของกระทรวงมหาดไทยจะทำอะไรได้ไม่ได้
ฮะผมยกตัวอย่าง
ครับ
พอดี อันนี้ที่จริงอันนี้เป็นความคิดที่ดีนะทางอบจพิจิตรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอพักนี้ก่อนได้ไหม
อ่าได้เชิญนะ
นะขอพักตรงนี้เดี๋ยวจะได้กลับมายกตัวอย่างนะครับแล้วก็จะชวนคุณไพรพัฒโนนะครับท่านเป็นนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่
อ๋อครับ
นะครับลองให้ข้อสังเกตนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ภาพที่มันเกิดขึ้นระหว่างรัฐบาลกลางกับท้องถิ่นในกรุงเทพมหานคร คนหาดใหญ่เขาคิดอย่างไร
อ่าเชิญยินดีฮะเชิญดีดี
นะครับจะได้กลับมาคุยกันต่อด้วยในช่วงหน้านะครับตอนนี้เราพักสักครู่ก่อนครับ